สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตากะพาท่านผู้ชมมาบุ ป่าบอนเนาะท่านผู้ชมเนาะ บอนสีราชินีแห่งใบไม้ วันนี้คุณตาพอจะรวบรวมได้สักหนึ่งหรือสองหรือสามสี่สายพันธุ์เนาะให้มา ดูมาชมกัน อันดับแรกที่คุณตาวิถีไทยจะแนะนำก็คือฮกหลง นี่นี่ มีความสวยสดงดงามเหมือน ใบเหมือนลายของหน้ากากอุปรากรจีนเนาะท่านผู้ชมเนาะปาทิโท สวยงามต้นฮกหลง แล้วก็มาต้นนี้นี่ กวนอูเห็นบ่สีแดงสวยงาม เป็นไม้ประดับสวยงามด้วยนะ แล้วก็มาตัวนี้นี่นี่ อีเหนา สวยงามอีเหนาก็สวยงามถือว่าเป็นต้นไม้ ที่มีความสีขาวลายสีขาวด่าง หน้างัวแดงก็สวยสดงดงามนะแล้วก็มานี่ ต้น อ่า ก็เรียกว่า สาวน้อยปะแป้งเห็นบ่นี่สาวน้อยปะแป้ง งามเป็นตะแพงสาวน้อยปะแป้ง มีสีแดงมีสีขาวนะ แล้วก็มาพญาเสวตพญาเสวตก็สุดยอด ของต้นบอนสีเป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งนะพญาเสวตนี่ อ่าแล้วก็มาปีกกินนรีเห็นบ่นี่มาปีกกินนรี บคือกันได้กวนอูกับกินนรี ปีกกินนรีจะออกยาวๆนิดหนึ่งนะ แล้วก็มาตัวนี้ เจ้ากรุงไกเซอร์เห็นบ่สวยงามได้จริงๆก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมอีกนะที่คุณตาวิถีไทยมีนะ มีเจ้าแม่กวนอิมแต่ว่าสิอยู่แถวๆนี้แหละนะบ่ได้เอามานี่อยู่ในป่าต้นไม้นี่แหละนะเจ้าแม่กวนอิมบ่ได้เอามาก็บ่เป็นอย่างเดียววันหลังสิเอามา รีวิวเนาะ ทั้งฮกหลงกวนอูปีกินรีอีเหนาหน้าวัวแดงสาวน้อยปะแป้งพญาเสวต เจ้ากรุงไกเซอร์ ล้วนแล้วแต่เป็นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่มีความสวยสดงดงามนะ ราคาก็แตกต่างกันออกไป ราคา มีแพงบ้างถูกบ้าง นะไปจนถึงต้นละยี่สิบบาทนี่เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ต้นละยี่สิบบาทต้นเล็กๆนี่นี่ต้นแบบนี้เล็กๆมานี่กอ ฟอร์มกอสามใบแบบนี้นี่นี่นี่สามใบนี่นะ ยี่สิบบาทถ้าต้นใหญ่แบบนี้ก็ประมาณห้าสิบถึงหกสิบบาทอืม สาวน้อยปะแป้งก็มีดีกรีขึ้นมาหน่อย สามสิบ สี่สิบ นะนี่นี่นี่ฟอร์มกรอ เพราะเป็นต้นบอนสีที่มีความสวยสดงดงามอยู่ไดนะปีกกินรีก็ห้าสิบหกสิบ วัวแดงก็สี่สิบห้าสิบเหมือนกัน กวนอูก็สี่สิบห้าสิบนะหกสิบด้วยซ้ำถ้าฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆฮกหลงสี่สิบห้าสิบนะสวยๆอีเหนาก็อยู่ประมาณนี้นะประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเพราะเป็นบอนด่างสวยงามนะอีเดานี่กัดสีออกมาแล้วก็สวยสดงดงาม แตกกอขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมนี่แตกกอขึ้นเรื่อยๆอีเหนานะ แล้วนอกจากจะเป็นไม้สวยงามแล้วยังเป็นไม้เศรษฐกิจหลายคนเอาต้นบอนสีนี่ มารวบรวมแล้วก็จำหน่ายนะเฮ็ดเป็นฟาร์มขึ้น ขายบอนเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคานะ แล้วก็เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ครูเอามาสอนในห้องเรียน ในระดับมหาลัย ก็เอามาให้สืบค้นศึกษาหาข้อมูลนะวิเคราะห์วิจัยรวบรวมข้อมูล และก็เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณหลายๆก็เอาบางคนก็เอาบอนสีนี่ ไปมอบให้คุณยายคุณตาคุณยายเป็นของบรรณาการนะมอบให้ อืมมอบให้คุณตาคุณยายสวยงามเอาไว้ปลูกเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องใน เที่ยงวันนี้ก็คือ บอนสีราชินีแห่งใบไม้ครับท่านผู้ชม